สวัสดีครับ จากร้าน ไอ ที แอล อี ดี นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับงานติดตั้ง Bi แอล อี ดี Projector นะครับในรุ่น เอส ที Blue นะครับ Multi Chip Bi Beam แอล อี ดี นะครับรถที่มาติดตั้งในวันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Yaris นะครับตัว หนึ่งจุดสอง Hatchback นะครับซึ่งเป็น Eco Car ตัวแรกของ Toyota นะครับรถคันนี้เนี่ยก็คือของลูกค้าเนี่ยจะเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับมาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแต่จะเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนแบบ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับอันนี้เนี่ยก็คือของเดิมเนี่ยก็จะเป็นลูกแก้วแบบขุ่นนี้นะครับ เลนส์ก็จะไม่ได้ใสนะครับแล้วก็นี้เนี่ยคือลูกแก้วมันหมองด้วยนะครับทำให้แสงออกมาได้น้อยนะครับบวกกับหลอดฮาโลเจนเดิมนะครับที่ความสว่างน้อยนะครับลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัว Bi แอล อี ดี นะครับที่มีกำลัง ห้าสิบห้า วัตต์นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Multi Chip Bi Beam แอล อี ดี นะครับในรุ่น เอส ที Blue ซึ่ง เอส ที Blue เนี่ยก็คือจะมีสองหน้านะครับจะมีตัวที่เป็นสีดำแบบที่ลูกค้าติดตั้งนะครับแล้วก็ตัว เอส ที Blue ที่เป็นสีฟ้านะครับแบบของลูกค้าก่อนหน้านะครับที่จะลงใน Channel นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Multi Chip Bi Beam แอล อี ดี ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ติดตั้งได้อย่างเนียนๆนะครับ โดยที่ถ้ามองจากหน้ารถเข้าไปเนี่ยก็คือจะไม่รู้เลยนะครับว่ามีการดัดแปลง การเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ แต่ถ้ามองเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นเป็น clear lens นะครับ สาม นิ้วนะครับ ซึ่งจะมีขนาดที่ เท่าๆกับของเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นงานติดตั้งแบบตรงรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะสามารถใส่ได้เนียนๆ โดยที่จะอยู่ในกรอบตำแหน่งเดิมทุกอย่างของโรงงานหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขดัดแปลงกับตัวโคมรถนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้ามองเข้าไปจะเห็นเป็นตัวชิป แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยนะครับ คือถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ยที่จะมอง clear lens เนี่ยก็คือดูไม่ออกเลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยรถคันนี้เนี่ยได้มีการ ติดตั้งในส่วนของ Bi แอล อี ดี Projector เข้าไปนะครับ มาดูทางฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับ ก็จะเนียนๆตรงรุ่นแบบนี้นะครับ ซึ่งมองภายนอกเนี่ยอย่างที่บอกก็คือถ้าไม่เปิดไฟเนี่ยก็จะดูไม่ออกเลย นะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้ามาไกลจากปากช่องเลยนะครับ มาติดตั้งที่ฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแสงกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวในช่วงกลางวันนะครับ นี่ นี่ครับ แสงที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ เป็นแสงจากตัวไฟหน้านะครับ Bi แอล อี ดี เอส ที Blue นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยนอกจากติดตัว เอส ที Blue ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีการเพิ่มในเรื่องของ ออปชันนะครับ ที่เป็นปรับระดับแท้ตรงรุ่น สิบ ระดับนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ผมจะให้ดูในรถนะครับ นี่ อันนี้เป็นระดับใช้งานนะครับ โดยผมจะงัดขึ้นให้ดูนะครับ นี่ เวลาเดินทางไกลนะครับ ถนนมืดๆคันเดียวเนี่ยต้องการแสงสว่างที่ไกลขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะงัดขึ้นได้เลยนะครับ รวมทั้งกรณีที่เรามีผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ไฟหน้าเนี่ยมันจะเชิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกดลงได้นะครับ แบบนี้นี่สามารถปรับได้ที่ปลายนิ้วนะครับ ดูดู ตัว cut off ในฉากไฟได้เลยนะครับ ว่ามันจะค่อยๆลงนะครับเนี่ย อันนี้ลงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นเป็นตำแหน่งใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับสุดขึ้นสุดนะครับ แล้วก็ปรับลงสุดให้ดูนะครับนี่ ก็จะปรับได้ง่ายๆนะครับ เพียงปลายนิ้วมือนะครับ สำหรับ Yaris ตัว หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็จะเป็นงานติดตั้งแบบเป็นตัวสวิตช์แบบตรงรุ่นเลยนะครับ ซึ่งจะสามารถปรับได้ สิบ ระดับนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เนียนๆเลยนะครับสำหรับตัว Yaris Eco ตัวนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง นั่งในรถกันดูบ้างนะครับว่า ในรถช่วงกลางวันนะครับ คันนี้เนี่ยของลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นฟิล์ม หกสิบ เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะปิดก่อนนะครับ ก็จะเป็นแสงกลางวันครับ เพราะว่านี้เราส่งงานช่วงกลางวันนะครับ พอเปิดไฟหน้านะครับ ก็จะติดทันทีนะครับ ตามสไตล์ของตัว Bi Beam แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นโปรเจคเตอร์เดิมเนี่ยสูงต่ำจะอยู่ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ไฟสูงต่ำก็จะอยู่ในตัวเช่นกันนะครับ ตัวไฟสูงก็เนี่ยครับ จะขึ้นเป็นลำอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น Multi Chip Bi Beam แอล อี ดี นะครับ ติดทันใจนะครับ ไม่ต้องมารอชาร์จหลอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็งานเนี่ยก็จะเป็นงานเนียนๆที่ใช้ปลั๊กทุกอย่างเดิมของรถหมดเลยนะครับ จะไม่ดัดแปลงแก้ไขกับรถเลยนะครับ ทั้งตัวชุด ปรับระดับ นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัว Bi แอล อี ดี ที่เราติดตั้งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นงานแบบตรงรุ่นหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือเป็นช่วงบ่ายอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าแม้จะเป็นช่วงบ่ายกับฟิล์มหน้า หกสิบ เนี่ย ซึ่งจะตัดแสงไฟหน้าออกไปอยู่แล้วเนี่ย มันก็ยังเอาอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับ cut off ระดับต่างๆเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมลองปรับลงนะ นะครับ อ่ะ ปรับกลับในตำแหน่งใช้งานนะครับ ก็ ง่ายๆครับ แค่ปลายนิ้วนะครับ เราสามารถที่จะ หมุนตรงนี้ได้เลย นะครับ นี่ สามารถที่จะหมุนเลือกได้เลยนะครับ ที่ลูกค้าแต่ละท่านที่มาติดตั้งที่นี่ก็จะทราบดีนะครับ ว่าการใช้งานจะง่ายนะครับ เพราะว่าลูกค้าสามารถปรับทุกอย่างได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวงานติดตั้งของ Bi แอล อี ดี เอส ที Blue นะครับ ที่ติดตั้งกับรถ Toyota Yaris นะครับ ตัว หนึ่งจุดสอง Eco คันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เวลาที่เปิดไฟหน้าปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นเป็นข้างในเป็น clear lens ชัดเจนนะครับ จะมีความเหลือบ blue นิดๆนะครับ เพราะว่าเป็นเลนส์ blue นะ นี่ นะครับ อันนี้ฝาฝาของลูกค้าก็มันจะ หมองๆนิดนึงนะครับ แต่การที่จะส่องแสงผ่านไปได้เนี่ยก็คือสบายๆนะครับสำหรับตัว เอส ที Blue ตัวนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ ทั้งสองข้างนะครับ เราก็ได้ทำการอัปเกรดตัวหลอดไฟหรี่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เวลามอง เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นชุด แอล อี ดี เท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าคงไม่ได้ทดลอง test drive กลางคืนเหมือนคลิปก่อนๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงบ่ายอยู่เลยนะครับ แล้วก็ฝนก็จะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องกลับปากช่องแล้วนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการติดตั้งไฟหน้าสว่างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ต้องการติดตั้งในเรื่องของชุดปรับระดับไฟหน้านะครับ รถท่านจะเป็นรถรุ่นไหนเลยไงเนี่ยก็เดี๋ยวทักมาคุยอีกทีนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกรุ่นจะใส่ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว Yaris Eco ตัวนี้นะครับกับ a t i v รวมทั้ง Revo เนี่ยมันเป็นปรับระดับสเปคพิเศษนะครับซึ่งไม่มีใช้ทั่วไปไม่ได้ด้วยนะครับแต่ที่นี่เราจัดให้ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการมาใส่นะครับสำหรับรถ Toyota นะอ่ะประมาณนี้ครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตั้งนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับช่องทางการติดต่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไลน์ กับเบอร์โทรจะเป็นอันเดียวกันนะครับนั่นก็คือเบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สอง ห้า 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 ศูนย์ นะครับ ลูกค้าจะสะดวกโทรหรือสะดวกทักไลน์นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับก็จะติดตั้งให้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับเราเปิดปิดด้วยตู้อบโฮมด้วยนะ งานเนียนๆรับประกันเรื่องน้ำเข้าตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้าลูกค้าไม่ไปเกิดอุบัติเหตุมานะครับไม่มีน้ำเข้าแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็ร้านเนี่ยอยู่ที่ อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ฝากในเรื่องของตัว Facebook Fanpage ด้วยกันนะครับเป็น เอส ที แอล อี ดี Headlight นะครับรวมทั้ง YouTube Channel ก็จะเป็น เอส ที แอล อี ดี Headlight เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับที่ติดตั้ง Bi แอล อี ดี เอส ที Blue นะครับ Multi Chip by Beam แอล อี ดี ห้าสิบห้า วัตต์นะครับตัวนี้เนี่ยก็ค่าแสงเนี่ยก็จะออกเหลืองๆนิดๆด้วยนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบแสงขาวมากนะครับก็ถือว่าตัวชุดนี้ไปเนี่ยจบได้สบายๆเลยนะครับเป็น Multi Chip ด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ